วันนี้เรามาในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานนี้กันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากชลบุรีครับ
ตั้งใจมาเที่ยวที่เมืองเลยโดยเฉพาะหรือเปล่า
ครับผมตั้งใจมาเที่ยวเลยครับ
เป็นไงบ้างมาถึงเมื่อไหร่คะ
มาเมื่อวานครับ
ชอบไหมภูเรือ
ก็ชอบครับอากาศดีครับที่เที่ยวสวยครับผม
มาวันนี้อยากจะได้อะไรพิเศษนอกจากมาเที่ยวชมมาโน่นนั่นนี่แล้ว อยากได้อะไรพิเศษกลับไปไหมคะ
อ๋อก็มาเก็บรูปภาพบรรยากาศที่เที่ยวของภูเรือสวยๆหลายๆที่อะครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็มาดูกิจกรรมที่แสดงบนเวทีด้วยครับ
รบกวนอยากให้ฝากหน่อยค่ะ ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่กำลังดูรายการตอนนี้หน่อย
อ๋อก็ฝากถึงสำหรับเอ่อนักท่องเที่ยวที่ชอบอากาศหนาวๆแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็เชิญที่ภูเรือได้ครับ ครับผม
ไปเที่ยวสนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะมาเที่ยว
ก็สนุกดีค่ะ ว้า
อยาก แบบมามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ
เป็นคนภูเรือโดยกำเนิดค่ะ
โอ้ยหน้าตาไม่ใช่คนภูเรือเลยนะคะเนี่ย
เป็นคนภูเรือค่ะ แล้วก็อยู่ภูเรือมาโดยกำเนิดค่ะ
วันว่าเป็นคนภูเรือแล้วเนี่ยแสดงว่าเอ่อข้อมูลแน่นเป๊ะ ให้เชิญชวนคุณผู้ชมที่กำลังชม มาเที่ยวภูเรือหน่อยแล้วภูเรือมีดีอะไรบ้าง
ค่ะก็คือ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลท่องเที่ยวก็คืออากาศก็จะหนาว ก็คืออยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือมาสัมผัสอากาศหนาวด้วยกันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของเราก็มีเยอะด้วยกันค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นที่ยอดภูเรือเกษตรที่สูง ก็คือ หรือว่าจะไปชมแม่คะนิ้งที่บ้านหินสอก็ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ เยอะแยะหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ อยากจะให้น้องนิ่มนะคะ พูดอะไรถึง คนภูเรือแบบแบบเราเป็นคนภูเรือมันต้องมีอะไรในใจที่มันแบบ เด็ดๆขอประโยคเด็ดๆสักคำ
ยังไงล่ะคะ อืม คนภูเรือ น่ารักค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผม อภิสิทธิ์พันพิมพ์ครับมีโอกาสได้มาเที่ยวชม งานเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวที่อำเภอภูเรือนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะครับหรือว่าคนเมืองเลยเนี่ยที่ได้มาเที่ยวทุกๆปีนะครับปีนี้รู้สึกว่าทางอำเภอภูเรือจัดงานไม้ดอกเมืองหนาวได้อย่างยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับมีดอกไม้แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากโอท็อปนะครับสินค้าจากฝีมือชาวบ้านนะครับของอำเภอภูเรือจากตำบลต่างๆได้มาเปิดร้านออกบูธจำหน่ายสินค้ามากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเสน่ห์ของอำเภอภูเรือนะครับนั่นคือเรื่องของอากาศที่หนาวเย็นนะครับและปีนี้อากาศก็หนาวเย็นเรียกว่านักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวจังหวัดของเรานั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็งานไม้ดอกเมืองหนาวปีนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าจัดได้อย่างยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับท่านที่ยังมีโอกาสได้มาอำเภอภูเรือนะครับปีนี้อาจจะมาไม่ทันนะครับยังไงปีหน้าเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดเลยของเราด้วยกันแล้วกันนะครับชาวจังหวัดเลยยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านนะครับสู่จังหวัดเลยของเราด้วยรอยยิ้มด้วยไมตรีจิต นะครับนอกจากจะมีอำเภอภูเรือที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามแล้วเนี่ยนะครับชาวอำเภอภูเรือก็เป็นคนที่มีนิสัยใจดีนะครับแล้วก็พร้อมที่ต้อนรับทุกๆท่านนะครับด้วยไมตรีจิต เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอภิสิทธิ์พันพิมพ์นะครับอยู่ที่อำเภอภูเรือครับงานไม้ดอกเมืองหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับซึ่งวันนี้ก็ มีพิธีเปิดด้วยนะครับโดยจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านก็จะมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วนะฮะก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดเลยด้วยนะครับ
ตอนนี้ค่ะขบวนเคลื่อนมาถึงแล้วนะคะที่หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนะคะกับงานไม้ดอกเมืองหนาวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะขบวนสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศของขบวนแห่นะคะพร้อมด้วยภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ <laughs> คุณคุณยายเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ อะไรคะขอบคุณ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะแต่นิดหน่อยก็มีกำลังใจค่ะ
สู้สู้
สู้ๆค่ะ
สู้สู้ๆค่ะน่ารักจังเลยค่ะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยค่ะ คนภูเรือสวยทุกคนหรือเปล่าคะ ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะนี่คือไวน์องุ่นนะคะ เมลัยเลยนะคะ เราต้องดมก่อน หอมไหมคะพี่เดีย
หอมมาก เมาแล้ว
เดี๋ยวลองลองชิม บาดคอ เดี๋ยวเราต้องไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่านะคะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ขออนุญาตทราบชื่อค่ะ
ครับผมจ่าสิบเอกสากลแพทย์วงศ์นะครับเป็นผู้จัดการของเมลัยเลยกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ วันนี้ได้มาชิมไวน์อร่อยๆของเมรัยเลยนะคะ ไวน์ของเมรัยเลยมีรสชาติไหนบ้างคะ
ครับมีรสชาติมีไวน์องุ่นไวน์ลิ้นจี่ไวน์กระชายดำไวน์กระเจี๊ยบไวน์สับปะรดนะครับและก็ไวน์มะขามป้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผลิตโดยใช้ผลไม้ในพื้นพื้นที่ของเราเองนะครับ
อ๋อ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากเลยใช่ไหมคะ
ครับเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งหนึ่งหนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วนะครับ
โอ้ อย่างนี้ต้องได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายเลย
ครับก็ได้รับรางวัลโอท็อปสี่ดาวมามาหลายสมัยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานไม้ดอกเมืองหนาวที่อำเภอภูเรือ
ครับได้เข้ามาร่วมเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อเป็นเกียรติของงานและก็มาประดับงานเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับไวน์ดีๆกลับไปบ้านและจะมาลดราคาประจำปี
ค่ะ
สมนาคุณลูกค้าเป็นทุกๆปีด้วยนะครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณพ่อเชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้มาเที่ยวที่อำเภอภูเรือรวมถึงมาชิมไวน์ของเมรี
ครับก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวและก็พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับเพราะอำเภอภูเรือนี่มีอากาศที่หนาวเย็นสบายเหมือนกับที่อยู่ต่างประเทศเลยนะครับและยังมีดอกไม้งามๆมีไวน์อร่อยและยังมีผู้คนที่จังหวัดเลยก็เป็นผู้คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ใจดีและยินดีนับรับรับนักท่องเที่ยวทั่วไปตลอดเวลาเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มาถึงภูเรือทั้งทีนะคะ มาแบบนี้ไม่เจอคุณพ่อไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะนินาอยู่กับพ่อบ้านอำเภอภูเรือ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นงานพิธีเปิดงานเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวของอำเภอภูเรือเราซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับ
ค่ะ
เทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวเนี่ยเราจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ค่ะ
นะครับจัดต่อเนื่องมาโดยตลอดโดย มีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอภูเรือซึ่งอำเภอภูเรือเรานั้น มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเยอะนะครับ
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูเรือเอ่ยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงแล้วก็เมื่อคืนนี้อยากจะบอกว่าแม่คะนิ้งลงที่ภูเรือแล้วนะครับเพราะว่าภูเรือนั้นมีสมญานามว่าสุดหนาวในสยามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ในการจัดงานไม้ดอกเมืองหนาวเนี่ยเราต้องการส่งเสริมในเรื่องของการ ปลูก ไม้ดอกไม้ดอกไม้ประดับของอำเภอภูเรือที่เห็นบนเวทีนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เป็นผลิตผลของอำเภอภูเรือทั้งนั้นนะครับที่เราส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาส
ค่ะ
เอ่ยต้นผักเสี้ยนเอ่ยต้นพิทูเนียต้นซันเวียทั่วประเทศที่เห็นนี่มาจากภูเรือทั้งนั้นนะครับ
ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ทำเป็นอาชีพรองนะแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่น้องชาวภูเรือประมาณเจ็ดร้อยครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำอาชีพไม้ดอกไม้ประดับเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
เพราะสามารถสร้างรายได้ให้จำนวนมหาศาลนะครับเพราะว่าเราสามารถส่งออกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยไปยังทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือที่แม่ฮ่องสอนจนถึงใต้สุดนะครับไปที่ภูเก็ตก็ไปจากภูเรือเรานี่ครับ
ค่ะนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะนี่นาเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ คงจะ
สำหรับการแสดงที่จบไปนะคะก็เป็นการแสดงนะคะ
ชื่นชอบดอกไม้ที่อำเภอภูเรือแน่นอนนะคะ
วง
แล้วตอนนี้เห็นได้ยินข่าวมาค่ะว่าที่อำเภอภูเรือเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใช่ไหมคะ
โยธวาทิตนะคะจากจังหวัดทหารบกเลยของเรานี่เองนะคะ ส่วนอีกวงหนึ่งนะคะ
อ๋อใช่ครับเอ่อทางผมเองกับทางองค์กรปกครองท้องถิ่นและส่วนราชการต่างๆนะครับ
ที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะคะ ก็เป็นโรงเรียนมัธยมที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะเป็นโรงเรียนมงคลงามวิทยานะคะ
ก็มานั่งมองว่า ทำอย่างไรที่จะให้มาคนมาภูเรือตลอดทั้งปี
ค่ะ
เราก็ไปเจอ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ทรัพยากรใหม่
วงนี้นะคะพอเคลื่อนเข้าสู่สนามก็จะ
ที่สำคัญเลยคือน้ำสาร
ค่ะ
มีการแสดงของ
น้ำสารเนี่ยเป็น ลำน้ำธรรมชาติที่เป็นลำน้ำสายหลักของอำเภอภูเรือซึ่ง
วง วงโยธวาทิตวงนี้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
เกิดจากเทือกเขาภูหลวง
ค่ะ
ไหลลงไปบรรจบกับแม่น้ำเหืองนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่กั้นเขตแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปดูเออตรงนี้มันน่าจะทำอะไรได้
อ่าฮะ
ก็เลยเกิดความคิดในเรื่องของการทำกิจกรรมการล่องแก่ง
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะครับทางอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางภาคเอกชนเราไปสำรวจกันมาแล้ว
ก็ เป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนวังคนงามวิทยาอำเภอด่านซ้ายนะครับ
ถึงสามรอบนะครับ ปรากฏว่า ประทับใจมากครับซึ่งตอนนี้ผมได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเนี่ย
ก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับมี ผู้ถือป้าย
จะเปิด
นะครับแล้วก็
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ ในเดือนพฤษภาคมปีหน้านี่แหละครับ
วังคนงามนี่นะครับจุดเด่นสัญลักษณ์ของเขา
ค่ะ
มาพบกันแน่ครับมิติใหม่
ก็คือชุดจะเป็นชุดสีฟ้า
ท้าทายนะครับ
นะครับ
ในการล่องแก่งลำน้ำสารที่อำเภอภูเรือนะครับก็ขอเชิญชวนด้วยครับ
ที่
ค่ะถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านนายอำเภอเนี่ยพาพวกเราไปชิมลางก่อนจะได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้น้ำนะครับเป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างจะน้อย
งานเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอภูเรือประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามปีนี้นะครับ
ก็จะ เอ่อยังล่องแก่งไม่ได้ แล้วก็อยู่ในขั้นเตรียมการเพราะเราต้องการให้สมบูรณ์เต็มที่
ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วน
เมื่อนักท่องเที่ยวมาที่ล่องแก่งน้ำสารที่ภูเรือแล้วต้องประทับใจกลับไป
ในอำเภอภูเรือ นะครับในอำเภอด่านซ้าย และก็จากจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราคงจะได้พบภาพบรรยากาศงานดีๆกับงานไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอภูเรือ
ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจ ของทุกส่วนราชการนะครับ แล้วก็จาก
ในโอกาสนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอค่ะ
มวลชนพลังมวลชนเอกชนนะครับ
ในเบื้องต้นที่ได้คุยกับท่านนะคะก็อย่างที่ได้พูดคุยกับท่านไปแน่นอนค่ะ
พ่อค้าประชาชนนักนักเรียนนักศึกษา ครับก็เป็น
เรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายกับพ่อเมืองใจดี
งานประจำปีของอำเภอภูเรือนะครับ ซึ่งจะจัดทุกปีในช่วงวัน
ในอำเภอเมือง ในอำเภอภูเรือคงจะได้พูดคุยกันในช่วงต่อไปนะคะตอนนี้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับซึ่งช่วงนี้
น้อยหนาขอส่ง
อากาศของอำเภอภูเรือจะถือได้ว่ามีอากาศหนาวเย็นนะครับ
คุณผู้ชมไปที่ ขบวนแห่รวมถึงพิธีเปิดนะคะ
เมื่อวานนี้เองนะครับก็มีปรากฏการณ์ที่ทุกคนรอคอยนะครับนักท่อง
คนเลยต้องเลยก๋อค่ะ
คนเลยต้องเลยก๋อครับ
ไม่ต้องดูฟ้าและดูนก